ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองรวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับและที่สำคัญมีรายเสียงให้ฟังกันด้วยหลังจากสมัครนะครับหลายท่านที่ต้องการรายเสียงมวยนะครับสามารถฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้นะครับประจำวันอังคารที่ สี่ มีนาคมค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ เจ้าบ้านนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวรับมือกับทางคู่ปรับร่วมเมืองก็คือทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับไปด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตีสามของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านนะก็มีทางคาโรอันเชลอตติคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนในด้านของทางผู้มาเยือนทางแอตมาดริดนั้นก็มีทางดีเอโกซิมิโอเน่คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานนะครับของทางเจ้าบ้านนะครับมีชนะสี่นะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับสำหรับทางเรอัลมาดริดนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายนะครับเปิดบ้านนะครับพักตัวผู้เล่นนะครับแพ้ให้ทางนะครับรีเบติสมาครับที่ตะกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนในด้านของทางผู้มาเยือนทางตราหมีแอตมาดริดนั้นนะครับผลงานห้านัดหลังสุดมีชนะสามเสมอสองล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางแอตเลติกบิลเบามา หนึ่งศูนย์ นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับรวมถึงการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับ สำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านทางเรอัลมาดริดในด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นฮันเตอร์ตีโมกูตัวยืนเฝ้าเสาให้ทางเรอัลมาดริดนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าครับอันโตนิโอรูดิงเกอร์ยืนคู่กับทางเจ้าราอูอาเซนติโอครับก็จะรับบทบาทเป็นสองฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ารูคัสบาเกลสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าแฟรองมองนี่นะครับก็เป็นสีแดงหลังแผง back four ของทางเรอัลมาดริดเจ้าบ้านนะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าเฟรดิโกบันเบเด้ครับยืนคู่กับทางเจ้าเอเลลองนะครับซิอุมานี่ครับและทางโดริโก้นะครับก็เป็นสี่สามแดนกลางครับของทางนะครับเรอัลมาดริดวันนี้นะครับวันนี้สามประสานนะครับแดนหน้าครับหน้าต่ำจากทางเจ้าจูดเบลบิงแฮมดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับรวมทางทางเจ้าวินิอุสจูเนียร์ครับและวันนี้หน้าป้อยเป็นทางเจ้าคีเลียนเอ็มบัปเป้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางเจ้าบ้านครับคือทาง เรอัลมาดริดนะครับที่จะคาดว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับต่อไปไปดูความพร้อมของทางตราหมีกันบ้างทางแอตมาดริดนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเจ้ายานโอบักยืนเฝ้าเสาให้ทางตราหมีแอตมาดริดสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นเจ้ามาโกสครับเยเลนเต้ยืนคู่กับทางเจ้าโซเฮครับกิมาเลสนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าเคมลองนะครับลองเล่ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นเจ้าเรอันโดนะครับโจดิงเก้นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กสองทางตราหมีแอตมาดริดนะครับแผงแดนกลางจะเป็นเจ้าจูเลียโน่ครับซีบีโอเน่ยืนคู่กับทางเจ้าโรดิโกเดปอครับและทางเจ้าครับคานอนะครับกันลาเกอร์นะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางนะครับผู้มาเยือนก็คือในของทางแอตมาดริดนะครับในด้านของอีกหนึ่งนักเตะมิดฟิลด์ตัวตัดเกมจนทางเจ้าซามูเอลนะครับลีโน่วันนี้กองหน้าคู่เป็นทางเจ้าฮูเลียนอันวาเรสยืนคู่กับทางเจ้าอองตวนกริสมันนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางนะครับตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับเทนะมุมมองผมมวยหูเมธาครับถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับทางตราหมีนี่ก็ถือว่าโชกโชนในด้านของฟุตบอลครับรายการนี้ส่วนทางในด้านของทางเจ้าบ้านทางเรอัลมาดริดก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่าครับฟุตบอลคู่นี้ถือว่ารู้เหลี่ยมรู้ทรงกันเป็นอย่างดีครับยกแรกในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ครับผมเมธาครับขอชี้ไปทางสายรองประคองเกมก็คือทางนะครับ แอตมาดริดนะครับราคาเป็นรองนะครับครึ่งเม็ดวันนี้ต้องลองที่ทางแอตมาดริดนะครับคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับคลับบรูซครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางแอสตันวิลล่าฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางคลับบรูซเจ้าบ้านนะคู่ต่อมาครับ พี เอส วี ไฮโอเฟนครับวันนี้เจอกับทางนะครับอาร์เซนอลฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบไปด้านของทาง พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับและดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางลิวฟุตบอลคู่นี้จัดไปที่ทางลิวนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพครับวันนี้คาร์ดิฟครับวันนี้เจอกับทางนะครับเบอร์ลี่วันนี้จัดไปทางเบอร์ลี่นะครับและมิลวอลครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางบริสตอลซิตี้ครับผมชอบในเรื่องของทางครับมิลวอลและเบสตันนอตเอ็นเจอกับทางเจ้าสวอนซีรองสวอนซีและคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับเฮาซิตี้ครับวันนี้จะชนะทางพลาวมัดนะครับอ่ะวันนี้จบลงที่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ